จริงๆพี่ว่ามันต้องแล้วแต่สไตล์โค้ชนะพี่ว่าคือเมื่อวานเบนวิก็ทำได้ดีแต่ว่าแค่มันไม่ใช่อาชีพเขาแค่นั้นเอง
อืม
ใช่ครั้นั้นจังหวะสุดท้ายบางที มันก็เลยมีปัญหาหน่อย ใช่เพราะว่าเมื่อวานเราต้องยอมรับว่าเราเล่น
อืม
แนวลึกเยอะแต่ว่าพอเล่นแนวลึกเนี่ยเขารับมันจะถึงประตูอยู่แล้วถือว่าเขารับระยะสุดท้ายเนี่ยมันก็เลยมีปัญหาใช่
อืม
แต่ว่าทุกคน ก็ทำได้ดีโดยเฉพาะครึ่งหลังเนี่ยครึ่งหลังพอเราได้ประตูก็เห็นว่าทุกอย่างมันเริ่มจะมีช่องมากขึ้นนะ ใช่ความมั่นใจมันก็มีมากขึ้น
ครับ ก็ทำได้ตามเป้า2-0เนี่ยถือว่าเป็นผลประตูที่ ในความคิดของในฐานะของมุมมองโค้ช โย่งมองว่าพอใจมากน้อยแค่ไหนฮะกับการชนะ2-0ครับ
พี่ว่ากับสถานการณ์ตัวผู้เล่นประมาณนี้พี่ว่าโอเคนะ คือเราผู้เล่นเราเจ็บเยอะ
อืม
ใช่พี่ว่าการที่ได้3 แต้มมันก็ถือว่าโอเคแล้วเพราะว่า คู่แรก ฟุตบอลมันเป็นใจด้วยไงใช่ไหม
ใช่ศรีลังกาชนะเติร์กเมนิสถาน1-0
ใช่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 พี่ว่าการในเกมเนี้ย เราได้3 คะแนนก็ถือว่าโอเคเพราะว่า เราหลายๆคนอาจจะมองว่าทำไมเราไม่ยิงเยอะเพราะเราต้องยอมรับว่าหน้าเราเจ็บเยอะ ใช่ไหมแต่ว่าเราการได้2 ประตูแล้วไม่เสียนี่พี่ถือว่าก็โอเคเพราะเรายังมีโอกาสในเกมหน้าใช่
ใช่